ก็ขอบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนฝูงครับแล้วก็เอฟซีที่ติดตามคุณก็มาที่เดิมก็จะเป็นเขื่อนสะแปดเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเขื่อนสะแปดลักษณะของแช่ก้องนานนะครับเนี่ยไม่มีแม่น้ำเพราะตอน,นี้น้ําฝนแรงแล้วมาคืนฝนตกมาแต่ก็ไม่เยอะอันนี้ก็คือสภาพของธรรมชาติที่ยังคงอยู่นะครับในอําเภอชะอำเนี่ยนะครับเส้นทาง ไปโครงการวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับของปลายเดือนก็จะมีเจ้าหน้าที่แล้วก็ก็มีวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับจะมีเจ้าหน้าที่แล้วก็หน่วยงานของชีว่าพักผ่อนตามตามรัชการเขาก็จะมา มากันเป็นประจำเส้นทางเนี่ยครับเดี๋ยวก็จะเรื่องุยเพราะว่าจะเกินสิบนาทีไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวทางยู u ูบเขาจะจะเกินสิบนาทีไปแล้วนะครับจะมาให้มันมันมันยังช่องใหม่อยู่ก็วันนี้มาเล่าเรื่องบางเรื่องนะครับที่เกิดขึ้นกับชีวิตลุงคลนี่แหละครับให้เห็นธรรมชาติชัด เป็นโครงการช่างหัวมันนะครับก็ไปประมาณจากจากที่ลุงผลนั่งอยู่ไปอยูร่ระดับประมาณสามสิบโลก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ลุงพลไปประสบกับตัวเองเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับนะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก่อนจะถึงนครนะครับมันเคยขนอมช่วงนั้นลุงพลไปอยู่ที่ภูเก็ตขับรถนะครับอันนี้ก็คือความเป็นจริง ภูเกต็ตเนี่ยุกคนจะรู้จักดีในจังหวัดภูเกต็ตก็คือบริษัทสีสุชาติซึ่งเป็นขนส่งแต่ลุงพลไม่ได้ขับบริษัทสีสุชาติซึ่งเป็นลุงพลไ่ด้ขับเนี่ยเป็นโชคพลุจิตของเจหมวยอยู่ที่สะพานปลาภูเกต็ตก็ขับอยู่ได้ประมาณสักปีหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ขับก็จะส่งปลาเป็นปลาปลาูน่านะครับที่ขึ้นจากเรือใหญ่ในเรือประมงเนี่ยเรือของกุมประมงที่ภูเกต็ต ขึ้นไปส่งที่หันใหญ่ก็คือห้องเย็นชติวัตรแล้วมีอยู่วันหนึ่งนะครับที่เจเนี่ยเจหมวยเนี่ยก็ให้ลุงพลไปขึ้นกุ้งนะครับที่บ่อในภูเก็ตเนี่ยนะครับแล้วก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยก็เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยก็ให้เบดเลี้ยงมาแต่ไปส่งไม่ใช่ที่ไปส่งไม่ได้ไปส่งที่หาดที่หัดใหญ่หันใหญ่ก็จะเป็นชติวัตรที่ไปลงประจํา แต่ทีนี้ข่าวนี้ที่ลุงพลไปเนี่ยกุ้งกุลานะครับพัะตู้หนึ่งเนี่ยยังไม่ยังยังยังน้อยหกสิบปลอดเนี่ยก็จะไปลงที่จ,จำไม่ผิดนะคิงพิจเจอจำชื่อได้นะครับที่สงขลาก็จะเป็นที่คัดกุ้งของคิงพิเจอเป็นห้องเย็นนะครับไม่ใช่บริษัทเล็กๆทีนี้ตอนที่ออกเดินทางไปเนี่ยลุงพลจะเล่าอย่างนี้เราเจะไม่ให้เกินสิบนาที ก็ต้องไปออกมาจากภูเก็ตเนี่ยก็จะไปเข้าไม่ได้วิ่งสายสุราษนะครับเพราะเราจะไปไปหาดใหญ่ไปสงขลาเนี่ยเราต้องวิ่งสายเขาเรียกสายนายงต้องไปเข้าจังหวัดตรังเพราะจังหวัดตรังนี่จะมีโรงแรมเรือเป็นโรงแรมเก่าแก่นะครับแล้วก็จะออกตรงนั้นเส้นเรียกว่าเส้นเขาพระผ้า,า,าปัจจุบันนี้เขาก็ตัดทางเขาเขาเรียกว่าเส้นทางเขาว,วิเศษนะครับเขาว,วิเศษ แล้วก็ไปทะลุนายงแล้วก็ไปออกที่สี่แยกพัชลุงแล้วก็เลี้ยวฝาไปทีนี้มื่อยูว,อยวันนึงเนี่ยลุงพลไม่ได้ออกตรงนั้นแต่ลุงพลขึ้นมาทางห้วยยอดนะครับแล้วก็วิ่งไปทางนาครแล้วก็ไปเข้าขนอมตอนนั้นลุงพลยังไม่รู้เส้นทางนะครับแล้วก็ไปเข้าขนก่อนจะถึงขนอมมันจะมีเขาทาเกเขาลูกช้าง เกิดเหตุการณ์ุชนกันเ่้าแรกมึงคนไปเจอแล้วก็เกิดเหตุการณ์ุชนกันทีเนี้ยคนตายนะครับเลือดเต็มถนนเลยแล้วก็แต่หลุงพณไม่ได้ไปจอดดูลุงพณก็วิ่งพ้นไปเลยแล้วก็เจ้าหน้าที่ของปริตึงเนี่ยเขามาดูกำลังมีไฟแป๊บแดงๆเต็มไปหมดพอมาครั้งที่สองเนี่ยลุงพลเลิกจากทุกพลาช นะครับลุงพลไปขับรถของที่นครก็ของบริษัททรัพย์สังกนก็คือของโกจุมโกจุมนี่เป็นคนคีรีวงนะครับอยู่อำเภอรันสกาหมู่บ้านคีรีวงซึ่งมีน้ําตกคีรีวงอยู่ข้างในแล้วลุงพลขับไปอยู่นาน,นครับเป็นปีเมืนกันแล้วขึ้นนั้นเที่ยวนั้นลุงพลขึ้นของมาเสร็จปุ๊บเนี่ยลุงพลก็จําได้นะครับ หลังจากนั้นมุมก็ไปได้รถอยู่ที่นครศรีธรรมราชเพราะต้องผ่านตรงนั้นแต่ฟ้ามเร็วของรถที่ลงพลขับไปนี่ทึ่งกําลังจะลงเขาเนี่ยปรากฏว่ามีเสียงเคาะประตูปัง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 ประมาณที่สองแล้วครับที่แล้ล,งลุงพลเข้าใจเป็นก้อนหินเฟียงเคาะดังมากเลยแต่ลุงพลก็รู้แล้วว่าอะไรเนี่ยเป็นอะไรแต่ก็ไม่พูดน,นั่นก็เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับก็เหมือนกับมีคน ลุงพลก็ยังแปลกใจว่าถ้าเป็นคนจะกระโดดเกาะรถมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะความเร็วของรถนี่ไม่ถึงร้อยกระจิงจะประมาณสักเจ็ดสิบเจ็ดสิบหรือแปดสิบเนี่ยแต่ปรากฏว่ามีคนเคาะปังปัง,ปงเสร็จปับ๊บลุงพลก็เริ่มที่แรกผพไม่คิดว่าไม่ได้คิดนะเขคิดว่าเป็นคนเอาหินเฟ้ยงก็เคยมีข่าวอยู่ในสายใต้ว่ามีคนเอาหินเฟ้ยงทีงนี้พอลงมาจากที่ขนมเนี่ยมันจะไปสีชนมันก็จะมีปั๊มบางจาง ปั๊มปทอทลุงพลก็ไปจอดตรงข้ามกับปั๊มนะครับเพราะตรงข้ามกับปัม๊มมันจะมีไฟทางเนี่ยลุงพลก็ไปจะปรงไปดูว่าประตูรถเนี่ยมันบุบไหมปรากฏว่าลุงพลไปดูปั๊บเนี่ยมันมีรอยบุบลุงพลได้เอะใจรู้ทันทีแล้วครับเนี่ยไม่ใช่คนแล้วอันนี้ก็คือความจริงที่เกิดขึ้นครั้งหนึ่งในชีวิตที่ลุงพลเจอผมก็ตีรถกลับเป็นะครปั๊บเนี่ยแชร์ทำไงได้นะครับชีวิตขับรถเนี่ยมันจะต้องผ่านตรงนั้นแหละ ตอนนั้นลุงพลไม่ค่อยได้ไปตอนหลังลุงพลไปออกทางทุ่งสง,งทางสวนผักมันก็จะวิ่งออกไปทางทุ่งสงทางทุ่งใหญ่มันก็จะผ่านถ้ำเขาพนรากก็นั่นแหละครับทีนี้เลยตั้งแต่นั้นมาลุงพลก็ไม่ค่อยได้ออกทางสุราษฎร์เพราะว่าส่วนมากจะไปเอาของที่แถวทุ่งสงทุกไม้นะครับแถวลานสกาบางทีก็ทุกมังคุดที่ลานสกาบางทีก็ทุก แล้วแต่ว่าเขาจะสั่งนะครับไม้อบส่วนมากก็จะเป็นไม้อบไม้ท่อนไม้ยางพารานี่หนะครับที่เขาไปส่งไปที่โรงงานทําที่ทาไปปั่นเป็นไม้อัดเนี่ยนะครับมันก็จะมีบริษัทอยู่ที่เพชรบุรีที่เขาย้อยก็จะเป็นคิงพิเจอร์ที่ลุงไม่ใช่ครับที่ตรงนั้นเขาเรียกว่ายินพารแนนแล้วก็ที่สายน้อยสายน้อยก็ไปทางบางบัวทองก็มีอีกที่หนึ่งแล้วก็อีกที่หนึ่งที่ธ่ามกาธรามกานี่ก็จะเป็นโรงงานใหญ่หน่อย แต่ทราไฟน้อยเนี่ยยุงจะเยอะชีวิตขับรถนป็คนขับรถตอนนั้นจะขับรุ่นเดียวขึ้นเขาดีครับตอนนั้นก็เป็นพูโซนะครับเครื่องร้อยแปดสิบห้าเป็นพูโซตัวหัวแดงวันนี้ลุงพลมาเล่าเรื่องกับวิญญาณนะครับอยากจะพูดเนี่ยก็ไม่ได้คุยเรื่องธรรมนะครับหยุดพักเล,เลยนะครับเพราะว่าน่ากลัวจะต้องหยุดเลยนะเพราะว่าลุงทํามมะเนี่ยเพราะว่ามองมองดูล้วนเนี่ย มันมีอะไรลึกลับทำให้ลุงคนต้องลูื็อกโดนบล็อกอยู่เป็นประจำวันนี้ลุงผลมาคุยเรื่องช่อง,องของลุงคนเล่าเรื่องแต่ทีนี้ก็จะหาเรื่องที่เอามาเล่าเนี่ยดูมันแบบเป็นประสบะการณ์แล้วเอาไปประดับความรู้แล้วก็ลองอาพิจารณาดูแต่นี่คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นครั้งหนึ่งในชีวิตที่ลุงคลไปเจอที่ก่อนจะถึงขนมเขได้เขาลูกช้างขึ้นไปเนี่ยเป็นวิญญาณที่อยู่ แต่ตรงถนนเนี่ยครับตรงนั้นคนตายกันบ่อยในเขตของไปเข้าอำเภอกนอมนะครับเลยกัญชนะบิดไปเนี่ยแล้วก็ไปเขาช้าง,งก็จะตรงนั้นก็จะมีวัดวัดอินวัดพะอินนะครับจะเล่ไปหน่อยนะครับเป็นหนึ่งคลิปครับจากลุงพลครับช่องลุงพลเล่าเรื่องนะครับสาธุครับ